สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องไมค์ฟอร์ด ยี่สิบหก นะครับผม วันนี้นะครับไม้อยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงครับผม เพราะเราคือผู้เชี่ยวชาญฟอร์ด นะครับ สำหรับวันนี้นะครับไม้จะพามาดูในส่วนของตัวรุ่น Ford DBL XLS ครับผม วันนี้นะครับเจ้ารุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับตัวชุด มาทั้งสองแบบให้เลือกนะครับ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับลูกค้าที่ต้องการแต่งรถนะครับผม เจ้าตัวแรกเลยครับผม จะมาในส่วนของตัว ชุดแต่ง ตัวสีดำด้านนะครับ ตัวนี้นะครับ เอกลักษณ์เลยนะครับ ในส่วนของตัวฟอนต์ด้านหน้าเนี่ย จะมีในส่วนของตัวสีน้ำเงินกับสีแดงนะครับ ตรงโลโก้ตัว F ของเรานะครับ นี่คือสีดำด้านนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวไฟเข้ามาให้ด้วยนะครับ อีกคันหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัว กระจังหน้า แบบดำเงา นะครับ ตรงนี้เนี่ย ในส่วนของคันนี้ก็จะมาในรูป แบบของดำเงาที่จะมีความตัดกับตัวชุดสีสีขาวของเรานะครับผม ก็จะมาเงาทั้งแผงหน้าเลยนะครับผม ถึงแผงข้างด้วยครับผม แล้วก็ สำหรับเจ้า เป็นดำเงาคันนี้นะครับ แต่งในส่วนของตัวล้อแม็ก Oasis นะครับ และก็ในส่วนของเจ้าชุดแต่ง มาพร้อมกับ ในส่วนของตัวล้อ Oasis นะครับผม จัดทรงแบบนี้ พี่ๆว่าเท่ไหมครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับผม เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูรอบคันนะครับ ว่าในส่วนของการติดตั้งชุดแต่งไปเนี่ย ระหว่างความแตกต่าง เผื่อลูกค้าที่สนใจเนี่ย จะได้ดูเป็นแนวทางนะครับ ในทางเลือก ลูกค้าจะได้พิจารณานะครับ ดูเป็นแนวทางในการแต่งรถครับผม ขอฝากโปรโมชั่นอีกนิดนึงนะครับ ในส่วนของโปรโมชั่น Ford DBL XLS คันนี้นะครับ ลูกค้านะครับรับทันทีนะครับ ส่วนลด หนึ่งแสน บาทนะครับ หรือเลือกรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่ ปีครับผม สำหรับเจ้า Ford DBL XLS คันนี้นะครับ ลูกค้าเลือกรับโปรโมชั่นได้สองโปรโมชั่นครับผม หนึ่ง ลูกค้าเลือกรับส่วนลด หนึ่งแสน บาทครับผม สอง ลูกค้าเลือกรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่ ปีครับผม ก็สำหรับ Ford DBL XLS ทั้งสองรุ่นที่ผมมารีวิวให้ดูนี้นะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจเป็นแบบดำด้านหรือดำเงา ก็แจ้งผมเข้ามาตามเบอร์ด้านล่างหรือ ไลน์ที่ผมลงไว้ได้เลยครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม ยังไงผมเนี่ยฝากทุกท่านกด Subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม